ครับ
ฮะ เออมันยังมีอีกหลายท่านะแต่ว่า ยังไม่รู้อ่ะ ต้องนึกก่อน
ผมว่าเกินปีใหม่น่าจะรู้นะครับ
เอาละถึงแล้วลงมาได้เลย
โอ้ยหลับสบายดีจริงๆเลย เออนี่มันที่ไหนกันเนอะฮะ
โอ้ย
เจ็บตูดไปหมดเลยเนี่ย
เอามาเนี่ยที่ฝึก
เนี่ยนะ
ฝึกเล่นเกมกดเหรอ
เฮ้ยมีเกมตู้ให้เล่นด้วยเว้ย ฮะไปไหนอ่ะ
นี่เลย <laughs>
นายจะทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ฉันทำเว้ยแต่เป็นพวกแกทำพวกแกจะต้องจับจังหวะการเต้นให้ได้
เออเออนี่ไม่ได้พาเรามาเที่ยวที่นี่เหรอครับเนี่ย
ใครบอกว่าพามาเที่ยวเล่นเล่า
อ้าว
เอาละ เริ่มได้ ซูซูกิซาโต้ขึ้นมาเร็ว
เอาเอาเอาแล้วแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเต้นตามนี่เหรอ โอ้โหเฮ้ยเร็วเร็วไม่ทันว่ะไม่ทัน
ทำไปเนี่ย นั่นสิเฮ้ยไหวเฮ้ย
ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันไม่ทันเร็ว
ไม่ทันเลยสิโอ้
ต้องเร็วอีกหน่อย
มาแล้ว
โห
โอตะคานาซาวะขึ้นมา
อ๋อครับ สามสี่ขวา ซ้าย ขวาอ๋อจำได้แล้ว
โอ้ย เฮ้ย
ท่ากูเลยท่ากูกูฝึกทุกวัน กู
อ้าว
เฮ้ย
ถนัดมาก
อะไรกันวะ
โอ้โห
โอตานี่มันฝีมือไม่ใช่ย่อยเลยนะเนี่ยมันเต้นได้ไงอ่ะ
โอ้ดูปะเนี่ย โอ้ยเห็นภาพเลย
สายเดี่ยวสายเดี่ยว
โอ้ ยังจำไม่ลืม
ถ้าถอดผ้าละมันกว่านี้อีก
โอ้โห
เฮ้ยนี่นี่มานี่ดิ อ่าเอานี่ไปใช้ให้หมดเลยนะ
ฮะตั้งห้าพันเยนเนี่ยนะฮะ
มีปัญหาเหรอการเต้นบัลเล่ต์ใต้น้ำก็คือจับจังหวะดนตรีถ้าพวกแกทำได้เวลาลงสระก็จะเต้นเข้ากับจังหวะเองเข้าใจไหมเงินน่ะใช้ให้หมดนะอาจารย์ไปละยอโชคดีเรียนกันเองแล้วกันเว้ยฝนที่ตกตกอยู่ทางโน้นจะหนาวถึงคนทางนี้ได้ไง ก็ยังรอคำเฉลยอยู่ทุกเรื่องราวที่หนาวจนสั่นแต่ไม่มีฝนจะเป็นเพราะใครเปิดแอร์หรือเปล่า ก็เลยเล่าสู่กันฟังเฮ้ยน้องพระผ่า ฉันค่อยๆกินเส้นหมี่ก่อน ฉันค่อยๆกินถั่วงอกก่อน ฉันค่อยๆกินกินน้ำซุปก่อนจากนั้นฉันก็รอรอรอ แล้วฉันก็กินเส้นหมี่หมด เอออ้าวเฮ้ยเพิ่งถึงเส้นหมี่ยังไม่ได้กินถั่วงอกกับน้ำซุปเลย ยังไม่ถึงลูกชิ้นเลยนะ ดับได้ไงเฮ้ย อะไรเนี่ย น้ำมันหมด เวรแล้วไงให้มันไปหมดเลยห้าพันเยนเหลือแต่ตัวเปล่าๆเออเหลือแค่นี้ไม่เติมน้ำมันที่ไหน